มาดูเรื่องของการลงทุนรถไฟฟ้ายานยนต์หรือว่ารถ อี วี ภายในประเทศไทยกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ มี สี่ ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนะคะ เตรียมทุ่มเม็ดเงินสูงถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท มาขยายฐานการผลิตที่เมืองไทยค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ ออกมารายงานค่ะว่ามีบิ๊กสี่ค่ายผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ค่ายใหญ่ก็คือ Toyota Motor นะคะ บริษัท Honda Motor Isuzu Motor และ Mitsubishi Motor สี่ ค่ายนี้เตรียมลงทุนมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทในประเทศไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าค่ะ เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์เครื่องสันดาปไปสู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ภายในประเทศไทยนะคะสำหรับ Toyota Motor แล้วก็ Honda Motor เนี่ยจะใช้เงินลงทุนประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ Isuzu Motor จะลงทุน สามหมื่น ล้านบาท และ Mitsubishi Motor จะลงทุน สองหมื่น ล้านบาท โดยขอบเขตของการดำเนินงานนั้นจะรวมไปถึงการผลิตรถกระบะไฟฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการประกาศการลงทุนครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้มีการหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีของไทยคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ ที่ไปเดินทางไปเยือนที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้เกิดข้อตกลงนี้ขึ้นมาค่ะ โดยประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือว่าในอาเซียนนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่ผลิต และส่งออกรถยนต์รายใหญ่ในภูมิภาคด้วยนะคะ บรรดาผู้ผลิตรถยนต์ของค่ายญี่ปุ่นต่างครองตลาดรถยนต์ในประเทศไทยมาหลายสิบปีค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาค่ายผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนต่างเร่งลงทุนจำนวนมหาศาลในประเทศไทยเพื่อสร้างโรงงานการผลิตและส่งออกรถยนต์ไฟฟ้านะคะโดยการลงทุนของผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นจะช่วยสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลไทยค่ะในการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปไปสู่เครื่องยนต์รถไฟฟ้านะคะ ประเทศไทยเองก็มีการตั้งเป้าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่เป็นรถยนต์ต่างๆเนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะคะในอนาคตค่ะ แล้วก็มีการใช้นโยบายนะคะในการปรับลดภาษีมอบเงินอุดหนุนสำหรับ ค่ายยานยนต์ที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะคะ โดยรัฐบาลไทยเองได้มีการดึงดูด ค่ายผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี รวมไปถึง จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ที่มีการลงทุนไปกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ มาสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามาใหม่ภายในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหนประเทศไทยยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมาสร้างโรงงานและลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ